สวัสดีครับผม Mor-A แพทย์แผนไทยครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อ ผู้ป่วยเนื้องอกเนื้อร้ายปวดแสบร้อนผิวต้องทำอย่างไรนะครับขึ้นเชื่อว่าเราเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายตามที่ต่างๆของร่างกายตั้งแต่ ในสมองของเรานะครับที่คอที่ใต้รักแร้นะครับรวมถึง ตับนะก็มีนะครับรวมถึงลำไส้รวมถึงทุกอวัยวะของเราเลยนะครับแล้วก็รวมถึงระบบภายในของผู้หญิงของเราแม้ทั้งต่อมลูกหมากโตนะครับใน หัวข้อไลฟ์นี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่า เรามีอาการปวดแสบร้อนผิวนะครับมา หลักๆเราเป็นเนื้องอกเนื้อร้ายเรามีการปวดแสบร้อนผิวนะเราจะทำอย่างไรมันเป็นอาการข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นแต่เราก็ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับใน ตัวผมเองนะครับณัฐปราชญ์คลินิกแพทย์แผนไทย Mor-A แพทย์แผนไทยคุณหมอหนิงนะครับมี ประสบการณ์ในการรักษาโรคในกลุ่มนี้รวมถึงทุกโรคเลยนะครับก็อยากจะให้ท่านเปิดใจฟังสักนิดหนึ่งนะครับว่าเอาความรู้ประสบการณ์ที่ผมได้ดูแลคนไข้มาเอาไปปรับใช้กับท่านเองนะครับความรู้ต่างๆที่ผมได้มานะได้จากประสบการณ์ที่รักษาคนไข้จริงนะครับ เอามาถ่ายทอดให้ท่านฟังนะครับ นะฮะ การที่เราจะรู้นะครับว่าปวดแสบร้อนผิวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรในคนที่เป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายนะเราก็ต้องไปรู้สาเหตุของการเกิดเนื้องอกเนื้อร้ายก่อนนะครับว่ามันเกิดมาได้อย่างไรแล้วมันไปส่งผลให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนเราได้อย่างไรนะครับจากประสบการณ์ของผมที่ผ่านมา10 กว่าปีนะนับ ไม่กี่วันนะเดือน5 ตุลาคมก็14 ปีแล้วนะครับก็ไม่น้อยเลยนะฮะ จากประสบการณ์ก็พบว่านะครับเมื่อไหร่นะครับที่ร่างกายของเรานะครับมีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงนะหรือไขมันในเลือดสูงเป็นเวลานานติดต่อกันรวมถึงมีเลือดจางไขมันสูงเลือดจางนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา มันจะทำให้ เกิดภูมิในร่างกายทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับนะฮะไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงเลือดจางนะครับเป็นเวลานานติดต่อกันภูมิในร่างกายทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมานะครับโดยปกติเองนะฮะคนไข้ที่ภูมิในร่างกายของเรานะครับมีหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเรานะครับแต่เมื่อไหร่ที่ไขมันสูงเลือดจางนานๆเข้าสองตัวนี้มันจะมาเกือบจะพร้อมๆกันเลยในคนที่เป็นเนื้องอกแล้วก็เป็นเนื้อร้ายนะครับ ภูมิเรานะภูมิในร่างกายของเรานะครับจากที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมมันก็จะทำลายเนื้อเยื่ออะไรวะของเราเองนะครับในภาวะนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายเริ่มเสียสมดุลขึ้นมาเกิดภาวะร่างกายเสียสมดุลขึ้นมาหรือภาวะที่มีแนวโน้มเป็น โรคแพ้ภูมิตัวเองกลุ่มโรครูมาตอยด์โรคพุ่มพวงหรือ SLE นะครับ ในจุดนี้แรกๆนะครับมันยังไม่เป็นชัดเจนหรอกแต่ว่ามันมีแนวโน้มก่อนมีแนวโน้มก่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มันตามมาคืออะไรบ้างครับก็คือว่านะตัวภูมิในร่างกายของเรานะครับเมื่อไหร่ที่เขาไปทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะภายในของเราเองนะครับ นะฮะ ตัว ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรานะครับเราก็จะปวดตามกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อนะครับมันก็จะออกไปทางที่เป็นโรครูมาตอยด์นะฮะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มันทำลายที่ผิวหนังของเรานะฮะผิวหนังของเรามันจะทำให้เราเกิดผื่นคันขึ้นมาผื่นคันขึ้นมานะครับแล้วก็ผื่นคันไม่พอมันจะออกร้อนที่ผิวของเราแล้วก็แสบร้อนผิวเลยนะซึ่งเป็น ไฮไลท์ของ EP นี้ก็คือนะเรื่องของการปวดแสบปวดร้อนนะฮะปวดตัวกล้ามเนื้อก็คือตัว ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรา มันจะปวดในกล้ามเนื้อของเราข้อต่อของเรานะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะครับเขาไม่ได้ทำลายกล้ามเนื้อ ด้านในข้อต่ออย่างเดียวเขาก็จะทำลายตัวผิวของเราด้วยผิวของเรานะก็จะถูกทำลายเนื้อเยื่อผิวของเราถูกทำลายมันก็เกิดการแสบร้อนผิวขึ้นมาแสบปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาโดยเฉพาะหลายๆท่านเลยที่ต้องมีภารกิจที่โดนแสงแดดนะครับจะสังเกตว่ามันจะปวดแสบปวดร้อนอย่างทรมานเลยนะครับอันนี้ที่ผลมันเกิดขึ้นนอกจากเกิดที่ผิวของเราแล้วนะครับเขาก็จะไปทำลายที่ตัวระบบไตหัวใจที่สมองของเรานะครับซึ่งมันรวมๆกันเกิดขึ้นนะฮะปวดตัวไม่พอปวดแสบร้อนผิวก็ตามมาด้วยนะครับนะฮะ เราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับว่าเราเริ่มมีภาวะร่างกายเสียสมดุลแล้วนะครับคนไหนที่มาฟังอาจจะยังไม่เป็นเนื้องอกเนื้อร้ายนะครับแต่ว่าเราเองเราอยากจะป้องกันดูแลตัวเองทำอย่างไรเรามาเอาความรู้นะครับนะฮะสิ่งที่เราจะรู้ว่าร่างกายเราเสียสมดุลก็คือนะฮะมันร่างกายของเราอย่างที่บอกไปนะว่าภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายเนื้อเยื่อได้ว่าของเราเองนะครับมันจะเกิดการอักเสบภายในร่างกายของเราเกิดความร้อนในร่างกายของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่เราจะดูจะเจอก็คือเราจะมีไข้ต่ำๆไข้ต่ำๆเป็นเวลานานมาเรื่อยตั้งหลายปีแล้วไข้ต่ำๆมาเรื่อยๆนะครับนะฮะพอเราไปวัดอุณหภูมินะฮะมันก็ไม่ขึ้นเทอร์โมมิเตอร์มันก็ไม่ขึ้นนะแต่เรารู้ตัวเรามีไข้ต่ำๆนะทาน ยาลดไข้มันก็ลงแต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับนอกจากมีไข้ต่ำๆแล้วนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะรู้สึกว่ากระหายน้ำกระหายน้ำกระหายน้ำเราก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆก็เกิดอะไรขึ้นก็คือดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับตัวปากของเรามันจะเริ่มเป็นแผลบ่อยขึ้นเป็นแผลร้อนในบ่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงไหนที่เรา ทำงานหนักแล้วก็ไม่ได้ค่อยพักผ่อนนะครับมันก็จะเกิดเป็นแผลในร้อนแผลในปากของเราบ่อยๆนะครับเป็นร้อนในกระหายน้ำดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อย เหตุที่เราต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะเพราะอะไรนะครับร่างกายของเรามีการอักเสบภายในตลอดเวลาแล้วนะครับมันก็ต้อง ในร่างกายของเราไม่มีหม้อน้ำไฟฟ้าไม่มีหม้อน้ำไม่มีพัดลมไฟฟ้าระบายความร้อนเหมือนเครื่องยนต์เหมือนรถยนต์นะครับแต่ร่างกายของเราก็อาศัยธรรมชาติก็คือเอาดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำก็คือถ้าของเราก็ฉี่ออกดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะครับเมื่อไหร่ที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอ นะครับผิวของเราจะรู้สึกเลยนะครับว่ามันแสบมันร้อนมันแสบมันร้อนนะครับมันแสบมันร้อนขึ้นมานะครับนะฮะดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับตัวพริกขิงข่าตะไคร้ทานไม่ได้นะฮะตัว สะเก็ดตัวหนึ่งก็คืออะไรบ้างครับก็คือเรื่องของท้องผูกท้องผูกมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคุณหมอนะครับซึ่ง ก็คือตัวน้ำนะครับที่เราดื่มเข้าไปนะฮะ เขาก็จะไปดื่มซับความร้อนก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อย นะน้ำมันไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่เราไม่เพียงพอ ก็เกิดอะไรบ้างครับเกิดท้องผูกนะเกิดท้องผูกขึ้นมานานๆไปก็เป็นริดสีดวงขึ้นมานะครับนะฮะซึ่งมันผลกระทบตามมาเรื่อยๆเลยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดจากไขมันสูงและจางนะและภูมิในร่างกายของเราเริ่มทำลายเนื้อเยื่ออะไรว่าของตัวเองขึ้นมาเกิดภูมิเพี้ยนขึ้นมาหรือเกิดภาวะเสียสมดุลขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดการ ปวดแสบร้อนผิวขึ้นมาก็คือมันทำลายเนื้อเยื่อ ของเราเองนะครับทั่วตัวนะฮะบางทีเราอย่างที่บอกไปว่าเราไปรับความร้อนไปรับแสงแดดหรืออยู่ที่ร้อนๆขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าทรมานอย่างยิ่งเลยนะครับนะฮะ อันนี้คือสาเหตุหลักๆนะครับต้นเหตุของปัญหาปวดแสบร้อนผิวนะฮะแล้วนะปัจจัยอะไรล่ะคุณหมอนะนอกจากไขมันสูงและจางแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างล่ะนะครับที่มันไปส่งเสริมให้โรคมันกำเริบมากขึ้นมากขึ้นนะฮะจากประสบการณ์ของผมที่รักษาคนไข้มาก็พบว่านะฮะอาหารแสลงนะฮะอาหารแสลงนะครับมันเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะฮะไขมันสูงและจางก็เกิดจากอะไรเกิดจากอาหารที่เราทานเข้าไปนะฮะเราเดี๋ยวเรามาแก้กันอีกทีหนึ่งครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับเราปรับตัวยังไงนะครับนะฮะอาหารแสลงนะครับถามบอกว่าเราก็ทานทุกอย่างนะฮะโดยเรามีอะไรก็ทานชอบแบบไหนก็ทานนะครับแต่ อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปนะครับมันไปเร่งการอักเสบนะฮะอาหารแสลงก็คืออาหารที่ทานเข้าไปแล้วมันมีผลทำให้เกิดการอักเสบภายในร่างกายของเรายิ่งร่างกายของอักเสบอยู่แล้ว พอทานอาหารเข้าไป ที่อาหารเป็นอาหารแสลงที่ไปเร่งการอักเสบมันก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมันก็ทำให้ผิวของเรานั้นแสบร้อนนะฮะตัวกล้ามเนื้อเราปวดมากขึ้นก็คือ ก็คือปวดแสบปวดร้อนนะปวดแสบแล้วก็ร้อนผิวของเราขึ้นมาตามมาเรื่อยๆเลยนะครับใครอยากจะรู้นะครับว่าอาหารแสลงนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะเข้าไปดูใน EP ที่147นะครับเรื่องไขความลับสาเหตุและจุดกำเนิดของโรคมะเร็งนะผมพูดในตอนท้ายนะครับว่าอาหารแสลงมีอะไรบ้างอาหารที่เราควรกินมีอะไรบ้างแบบละเอียดเลยในไลฟ์นี้ผมก็จะขอข้ามไปก่อนนะครับว่า นะฮะ จะไม่ลงรายละเอียดให้ท่าน สามารถเข้าไปดูได้ใน EP ที่147นะครับอาหารแสลงนะครับ เป็นตัวการสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ไปเร่งนะครับให้ร่างกายของเราอักเสบทำให้ปวดแสบปวดร้อนผิวขึ้นมานะฮะอาหารแสลงนะครับมัน เป็นสิ่งที่หลายท่านนะครับบอกว่าไม่อยากรักษากับหมอแผนไทยหรอกนะไม่อยากจะรักษากับหมอคุณ Mor-A หรอกอะไรก็ห้ามไปหมดเลยมีแต่ของชอบทั้งนั้นเลยนะครับอยากจะบอกนะครับว่าอาหารแสลงเองนะครับเป็นกฎธรรมชาตินะครับที่ผมเองและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาแต่เป็นกฎธรรมชาตินะครับเราจะทราบไม่ทราบก็ตามแต่สิ่งที่ ทานเข้าไปมันไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราผมก็จะเรียกว่าเป็นอาหารแสลงอาหารแสลงนะครับจะกลับมาทานใหม่ได้ก็ต่อเมื่อ นะเราแข็งแรงแล้วจริงๆถึงจะกลับมาทานใหม่ได้อาหารแสลงก็ไม่ได้งดทั้งชีวิตนะครับอาหารแสลงอย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลขึ้นในไข่พวกเห็ดเป็นต้นนะอันนี้ยกตัวอย่างแต่จริงก็มีรายละเอียดในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอีกเยอะอยู่นะค่อยๆไปฟังดูนะครับหลาย EP ที่ผมพูดไว้นะครับเช่นพวกผักพวกธัญพืชอะไรก็มีนะผมพูดไว้แล้วนะครับนะฮะ นะครับอาหารแสลงนะฮะเป็นตัวการสำคัญที่เร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับเราต้องงดนะครับอาหารแสลงนะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายเองนะคุณผู้ชายคง รวมถึงคุณผู้หญิงที่ไม่แต่งงาน อาหารแสลงก็คือเกิดจากการที่เราทานเข้าไปเองนะครับแต่สำหรับคุณผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีเพศสัมพันธ์มีแฟนแล้วนะครับนะฮะอาหารแสลงนอกจากเราทานเองเข้าไปแล้วนะมันก็จะเกิดจากแฟนของเราหรือสามีของเรานั้นนะครับทานเข้าไปแล้วทานอาหารแล้วเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ก็หลั่งน้ำเชื้อ ตัวอสุจิเข้าสู่ช่องคลอดของเรานะครับ นะตัวน้ำเชื้ออสุจิเองนะครับก็ถูกสร้างมาจากอาหารที่สามีของเราทานเข้าไปนั่นเองนะฮะเราเองคุณผู้หญิงนะครับก็จะได้รับอาหารแสลงจากตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็แนะนำนะครับว่าท่านใดที่ มีครอบครัวนะครับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติของคนมีครอบครัวนะครับก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยนะครับนะเอาแค่มันจะได้ทำให้ร่างกายของเราไม่อักเสบต่อเนื่องนะครับเราสามารถ คุมอาหารได้ดีขึ้นอาหารแสลงนะครับคุมได้ดีขึ้นนะฮะ นอกจากอาหารแสลงแล้วนะครับผมเองผมก็จะพบว่านะฮะตัวการสำคัญเลยนะครับที่ มันทำให้ เกิด ผลตามมาอย่างเยอะเลยนะครับในทางวิทยาศาสตร์นะผมเองผมก็พบว่า นักวิทยาศาสตร์นะครับก็พบว่าตัวการสำคัญหนึ่งที่ ทำให้เกิดตัวโรครูมาตอยด์ SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือตัวเชื้อโรคโดยเฉพาะตัวแบคทีเรียและไวรัสนะฮะตัวไวรัสเองนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับมันเกิด การระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับมันก็ทำให้ ตัว ของเราเองนะครับได้รับไวรัสโดยตรงทั้งโดยตรงและทางอ้อมนะอาจจะทางอ้อมโดย ไวรัสทางการแพทย์นะครับ ตัว แบคทีเรียไวรัสที่เข้าไปในร่างกายของเรานะครับเขาจะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษที่เชื้อโรคเหล่านี้สร้างขึ้นเขาจะไปกระตุ้นภูมิในร่างกายของเรานั้น ให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นเดิมทีเรามีภาวะร่างกายที่ภูมิเราเพี้ยนอยู่แล้วนะครับยิ่งได้รับตัวไวรัสเข้าไปนะโดยตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะครับร่างกายของเราจะทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นนะครับการอักเสบภายในของร่างกายของเราก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับนะครับแล้วนะ จากที่เป็นเรารู้ว่าการอักเสบภายในร่างกายของเราเกิดขึ้นนะฮะแล้ว จากไขมันสูงเลือดจางนะครับมันเกิดเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายได้อย่างไรนะฮะในทางการแพทย์นะครับนะเราก็จะพบว่าคำว่า rheumatoid node ก็คือเราจะพบคำว่า rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือเกิดจากที่ไขมันเลือดเราสูงมากเข้ามากเข้าไขมันในร่างกายของเราก็จะฟอร์มตัวเป็นก้อนไขมันเล็กๆขึ้นมานะครับตามอวัยวะต่างๆไขมันเหล่านั้นก็สะสมเป็นก้อนไปเรื่อยๆก็เกิดเป็นเนื้องอกพอนานๆไปนะครับกระตุ้นเพียงพอนะครับมันก็กลายเป็นเนื้อร้ายได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาทั้งหมดนะครับว่า ตัว เนื้องอกเนื้อร้ายนะครับมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วอาการปวดแสบร้อนผิวมันเกิด ขึ้นมาได้อย่างไรมีสาเหตุมาได้อย่างไรนะครับโดยสรุปก็คือเกิดจากไขมันสูงเลือดจางอาหารแสดงเป็นตัวเร่งนะครับรวมถึงการที่เราได้รับตัวเชื้อ โรคเข้าไปนะครับนะฮะหลักๆเลยนะครับถ้าเรา สรุปก็คือการที่เรามีปัญหาเรื่องของเนื้องอกเนื้อร้ายจริงๆมันมาจากไหนก็มาจากการพฤติกรรมการบริโภคของเราหรือมาจากปากของเราเองนี่แหละครับการที่เราจะรักษาตัวเนื้องอกเนื้อร้ายได้นะครับนะฮะเราสิ่งประการสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือเราต้องรู้จักเรื่องของโภชนาการนะครับสิ่งที่ผม โดยสรุปที่ให้คนไข้ ทานได้ก็คืออะไรบ้างครับก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิม เต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวอันนี้นะครับ ทานในสัดส่วน 60-70% นะครับ ส่วนผักที่ทานได้ก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชี อันนี้ทาน ในสัดส่วน 30-40% ส่วนผลไม้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งเป็นหลักๆเลยนะครับทานพอล้างปากนะส่วนเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทานได้นะครับจะสังเกตนะครับว่าผมเองให้ทานโปรตีนในสัดส่วน 60-70% นะครับแล้วก็ผักทาน 30-40% อ้าวคุณหมอแล้วแป้งล่ะแล้วคาร์โบไฮเดรตล่ะนะครับผมเองผมจะแนะนำให้คนไข้ทานข้าวน้อยๆทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะข้าวเองข้าวสวยเองผมให้ทานแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง นะครับ แป้งอย่างอื่นผมจะให้งดเลยนะครับเพราะอะไรนะฮะเพราะอะไรเราถึงมา พูดถึงกันเรื่องนี้นะครับการที่เราเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายเป็นหรือแนวโน้มที่เป็นเนื้อร้ายก็ตามนะครับการที่เราอยากจะทำให้ตัวเนื้องอกเนื้อร้ายนั้นมันลดขนาดเล็กลงเล็กลงเหมือนเดิมต้องทำอย่างไรนะครับ นะครับตัว ร่างกายของเรานะครับเมื่อไหร่ที่เราทานบริโภคอาหารเข้าไปเยอะเลยทั้งเป็นโปรทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะไขมันนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราบริโภคอาหารเข้าไปแล้วเราใช้พลังงานไม่หมดพลังงานเหล่านั้นสะสมในรูปของอะไรในรูปของไขมันนะฮะไขมันจะสะสมตามในร่างกายของเราตามผิวหนัง ตามกล้ามเนื้อตามกล้ามเนื้อตามเซลล์ตับรวมถึงอวัยวะต่างๆนะครับรวมถึง ตัวในหลอดเลือดของเราเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเมื่อไหร่ที่ตัวเกิดภาวะร่างกายเสียสมดุลเกิดรูมาตอยโหนดตรงตำแหน่งไหนขึ้นมานะครับไขมันก็จะถูกสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะฟอร์มตัวเช่นเกิดที่เต้านมเกิดที่มดลูกเกิดที่เซลล์สมองของเราพวกนี้มันมาจากไขมันที่เป็นส่วนเกินหรือพลังงานส่วนเกินที่เราทานเข้าไปทั้งนั้นเลยนะครับมันมีสาเหตุนะสาเหตุมันเกิดจากอะไรเกิดจากการบริโภคของเราที่ไม่ได้ถูกสัดส่วนทางโภชนาการนั่นเอง นะฮะแล้วนะครับ การที่เราอยากจะก้อนทำให้ก้อนที่เป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายนะครับมันมีขนาดเล็กลงนะครับเราก็ต้องไปรู้อะไรรู้กลไกชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับ ลำดับการใช้พลังงานของร่างกายของเรานะครับมันมีอย่างไรนะพลังงานรูปแรกที่ร่างกายของเราเอามาใช้ เผาผลาญเป็นพลังงานก็คือแป้งน้ำตาลนะอันดับที่2คือโปรตีน ก็คือ โปรตีนนะครับในร่างกายของเราเช่นพวกกล้ามเนื้อพวก ระบบเลือดนะครับ อันดับที่3ก็คือไขมันที่สะสมตามในร่างกายของเรานะครับที่เป็น ส่วนใหญ่บางทีเป็นไขมันส่วนเกินนะครับหรือไขมันที่เป็นไขมันสำรองไว้นะครับนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมเองให้คนไข้ทานข้าวนะข้าวทานข้าวสวยที่เป็นข้าวขาวนี่แหละครับแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงนะครับหรือบางท่านบอกว่าอยากหายไวๆไม่ทานเลยดีไหมคุณหมอดีครับดีนะถ้าเราคุ้นเคยเราไม่ต้องทานข้าวได้เลยนะครับ นะฮะการที่เราลดแป้งน้ำตาลลงนะลดแป้งน้ำตาลพวกข้าวพวกอย่างอื่นเลยรวมถึงผลไม้พวกกล้วยสับปะรดมังกรฟักทองขนมปังผมจะให้งดเลยนะครับเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเริ่มค่อยๆขาดแป้งน้ำตาลลงนะครับร่างกายของเราก็จะฉลาดก็จะดึงเอาพลังงานสำรองรูปสองก็คือตัวโปรตีนมาใช้เป็นพลังงานโปรตีนในร่างกายของเราคือกล้ามเนื้อระบบเลือดนะครับร่างกายของเราก็จะมีกลไกที่จะป้องกันไม่ให้ร่างกายให้เราเอาพลังงานที่เป็นโปรตีนมาใช้เป็นอันดับที่2นะครับนะเพราะว่าโปรตีนในร่างกายที่บอกไปเป็นกล้ามเนื้อระบบเลือดฮอร์โมนต่างมีความสำคัญอย่างยิ่งกับร่างกายของเรานะครับร่างกายของเราก็จะป้องกันไว้ก่อนก็สงวนไว้ก่อนนะฮะร่างกายของเราก็จะข้ามมาเอาพลังงานสำรองรูปที่3คือเป็นไขมันส่วนเกินนะไขมันตามระบบเลือดของเรานะไขมันในหลอดเลือดของเราในเซลล์ในอวัยวะต่างๆรวมถึงตัวเซลล์ที่ฟอร์มตัวเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายมันจะค่อยๆไขมันนะครับมันจะค่อยถูกดึงออกมาใช้ดึงออกมาใช้นะครับแล้ว ร่วมด้วยกับอะไรร่วมด้วยกับการออกกำลังกายนะครับทั้ง การ เรื่องของ cardio นะครับเรื่องของ ทำให้ร่างกายของเรามีการใช้พลังงานแล้วก็มีทั้ง weight อะไรด้วยนะครับ weight training นะครับ เมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายนะครับเป็นการกระตุ้นที่ให้ร่างกายของเราได้ใช้พลังงานนะไขมันก็จะถูกดึงออกมาใช้เผาผลาญเป็นพลังงานนะครับไขมันตอนแรกก็อาจจะหลอออกจากหลอดเลือดของเราก่อนในเซลล์ต่ำที่สุดนะครับ ตรงไหนที่เป็นไขมันส่วนเกินในตัวของเนื้องอกหรือแม้กระทั่งตัว เนื้องอกที่กลายเป็นเนื้อร้ายนะครับก็จะถูกดึงออกมาใช้เป็นพลังงานไขมันถูกดึงออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับตัวก้อนเนื้อที่เป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายของเราก็จะมีขนาดเล็กๆๆลงไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นวิธีที่รักษาตัวต้นเหตุของโรคเป็นแบบกลไกธรรมชาติเลยมันเกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วก็แก้ปัญหาตรงนั้นนะครับขึ้นมานะฮะแต่นะครับผมให้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆถามบอกว่าอาหารที่เราทานหลายท่าน สงสัยนะครับว่าเราจะขาดแป้งน้ำตาลไหมคุณหมอไม่ขาดนะครับไม่ขาดนะฮะในเครื่องปรุงในตัวของผักเองในตัวเนื้อสัตว์เองนะครับหรือไม่ถั่วก็ตามนะเรา ไปดูส่วนประกอบในระดับเบื้องลึกนะฮะเราก็จะพบว่ามีแป้งหรือเป็นแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนผสมมีนะครับอาจจะอยู่ ในรูปต่างๆแค่นั้นเองนะครับเราจะไม่ขาดแป้งเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่มันมีแต่เกินนะเกินทั้งนั้นเลยนะครับ นอกจากเราลดแป้งแล้วคาร์โบไฮเดรตแล้วร่างกายของเราเอาไขมัน ดึงเอาไขมันส่วนเกินมาใช้เป็นพลังงานแล้วนะครับในแนวผมอย่างที่บอกไปนะครับว่า <coughs> ผมจะให้คนไข้ทาน โปรตีนนะครับในสัดส่วน 60-70% โปรตีนที่ทานได้ก็คือผักก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวนะครับอันนี้ทานได้ 60-70% ส่วนผักหลักคุณหมอผักก็คือผักกาดขาวนะกวางตุ้งกะหล่ำปลีถั่วฝักยาวผักชีอันนี้ทานในสัดส่วน 30-40% นะครับการที่เราทานโปรตีนเข้าไปกับผักในสัดส่วนที่เหมาะสมเข้าไปนะครับโปรตีนร่างกายของเราก็ย่อยได้เป็นกรดอะมิโนขึ้นมานะครับผักก็คือเป็นส่วนนอกจากไฟเบอร์แล้วก็จะมีวิตามินวิตามินก็เป็นทำหน้าที่เป็น cofactor นะครับกรดอะมิโนรวมถึง cofactor แล้วก็โดยใช้เอนไซม์ในร่างกายของเรานะครับเขาก็จะสร้างสายโปรตีนขึ้นมาสร้างเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับร่างโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับเขาก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นในขณะเดียวกันลดแป้งน้ำตาลลงร่างกายก็เอาไขมันที่เป็นส่วนเกินดึงออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับร่างกายถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นระบบเลือดเราเลยดีขึ้นดีขึ้นสังเกตเลยนะครับว่าคนที่มี เนื้องอกเนื้อร้ายปัญหาที่ตามมาก็คือไขมันสูงเลือดจางนะครับไขมันสูงเลือดจางแต่เราปรับอาหารการกินแบบนี้ไขมันเราจะลดลงก้อนเราจะเล็กลงนะครับตัวความเข้มเลือดของเราจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันนะฮะเราก็ต้องหยุดอาหารแสลงอาหารแสลงนี่คือเด็ดขาดเลยอย่าไปยุ่งกับเขานะอาหารแสลงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับการที่เราทำแบบนี้ได้นะครับเราก็ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรคนะครับนะการอักเสบในร่างกายของเราก็จะลดลงลดลง อาการปวดแสบร้อนผิวของเรามันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเลยการกระหายน้ำของเราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเราก็จะแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะครับรวมถึงเราต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยตามที่เราไหวก็ค่อยทำไปนะครับเป็นการกระตุ้นการใช้พลังงานนะครับแบบนี้นะฮะเราก็จะเริ่มแข็งแรงแข็งแรงขึ้นเป็นการที่รักษาที่ต้นเหตุนะครับบางท่านหลายท่านเลยนะครับก็ค่อนข้างจะท้อแท้ห่อเหี่ยวไม่มีทางออกนะครับเมื่อไหร่ที่มาฟังไลฟ์ผมแล้วผมก็อยากจะให้ทุกท่านเองนะครับนะทุกท่านเองนะครับ ต้องมีความหวังเราต้องสู้นะสู้กับเพื่อคนที่เรารักสู้เพื่อครอบครัวของเราเพื่อสู้เพื่อตัวเองของเราที่จะสร้างความดีต่อไป นะครับทุกอย่างมันมีคำตอบมีทางออกนะครับอย่าท้อแท้สิ้นหวังนะฮะนะครับนอกจากเราปรับเรื่องอาหารการกินแล้วนะครับเราออกกำลังกายแล้วนะฮะนะครับสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของยาแผนโบราณนะครับผมเองนะครับเป็นยาแผนโบราณก็เป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่จะไปหยุดการอักเสบภายในร่างกายของเรานะฮะเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรามีภาวะร่างกายเสียสมดุลมันเหมือนมีเตาปฏิกรณ์บอลูที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับพอมันจุดขึ้นแล้วนะครับมันโอกาสที่จะมอดเองมันยากนะฮะแต่ว่าด้วยครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยของเราตั้งแต่โบราณมานะครับนะท่านก็จะมียาผมเองก็เอายามาประยุกต์นะมาปรับปรุงสูตรนะครับแล้วก็เอามาให้รักษากับคนไข้นะครับถามบอกว่ายาแผนโบราณของเรานั้นนะครับเห็นผล ช้าไหมคุณหมอนะครับตามที่ผมรักษามาไม่ได้ช้าเลยนะครับถ้าเรา ให้ความร่วมมือนะครับปรับเปลี่ยนอาหารการกินงดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดออกกำลังกายแล้วก็ทานยาแผนโบราณที่ผมจัดให้นะครับนะฮะผมเองก็กับคุณหมอหนิงนะครับก็ด้วยประสบการณ์ที่เราใช้กันมายาวนานนะครับนะยาที่เราใช้อยู่นะครับพิสูจน์นะครับว่าไม่ได้มีผลต่อตับต่อไตนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นี้อันนี้ปลอดภัยได้นะครับว่า บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่มารักษากับผมก็เยอะนะครับเรา ผ่านตรงนี้มาก่อนนะครับสบายใจได้นะครับแล้วก็ นะ อีก <coughs> อย่างหนึ่งที่ เป็นคอร์สแถมให้กับคนไข้ก็คือนะฮะในเรื่องของการดูแลอาหารนะครับผมเองผมก็จะให้คนไข้นี่ส่งการบ้านมาให้ผมดูทางไลน์นะครับผมเองก็จะดูตรวจอาหารอันไหนที่มันแสลงแป้งน้ำตาลมากเกินไปไหมกับข้าวน้อยเกินไปไหมนะครับนะฮะโดยที่ การดูแลเรื่องของอาหารที่หมอดูให้ก็คือตลอดระยะเวลาที่คนไข้รักษากับหมอนะก็คือสั่งยา ก็คือดูหมอก็คือรักษากับหมอนะครับก็ ผมหมอก็จะดูแลให้ คนไข้นะครับตามระยะเวลาที่รักษากันนะครับถามบอกยากไหมไม่ยากนะครับอยู่ที่ว่าเราเองพร้อมหรือยังนะครับที่จะดูแลตัวเองนะตัวดูแลตัวเองนะครับโรคพวกนี้มันมีทางออกทางรักษาได้นะครับนะฮะหากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในการรักษาเรื่องของเนื้องอกเนื้อร้ายไม่ว่าจะตามที่ตามอวัยวะต่างๆของร่างกายจุดไหนก็ตามนะครับนะฮะรักษาเหมือนกันนะทำเหมือนกันเลยที่ตามที่ผมพูดให้ฟังนะครับหากสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ หมอเข้ามาได้นะครับในช่องทางต่างๆที่ผมให้ไว้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่อยู่ทางอเมริกานะครับอยู่ทางแคนาดาทางยุโรปนะครับทางออสเตรเลียญี่ปุ่น นะรวมถึงเกาหลีใต้นะครับทางประเทศอาเซียนของเราพี่น้องสปป.ลาวนะครับก็ขอขอบคุณรวมถึง FC ในประเทศไทยของเราด้วยนะครับผมเองก็จะเอาความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับก็ฝาก ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองและก็ทีมงานที่จะทำ คลิปดีๆแล้วเอาความรู้มาฝากทุกๆท่านนะครับนะฮะแล้วก็ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ